ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Onmyoji Global วันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครเกรด R อีกเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็เกรด R เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า
今度はどんな物語
สำหรับมือใหม่มันปั้นง่ายกว่าเนาะ
なのかい？
ก็จะแนะนำตัวที่มันหาง่ายๆแล้วกัน แล้วก็มีประโยชน์ ตัวนั้นก็คือน้องกบครับผม วันนี้เนาะ ยามะอูซางินะครับผม หน้าที่ของตัวน้องกบเนี่ยก็คือเอาไว้ เร่ง turn หรือว่าเร่งแถบความเร็วนะครับผม สำหรับเกมเนี่ย speed ใครไวกว่าคนนั้นได้เปรียบครับ ไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า PVE นะครับ ก็คือถ้าเราได้เปิดก่อนเนาะคือเราได้ใช้ skill ก่อนอะทำ damage ได้ก่อนเออ นะครับ เกมนี้ส่วนใหญ่เขาวัดกันที่ speed เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ของน้องเนาะ น้องกบ คือถ้าน้องกบอะ skill ที่สามอะ มันคือ skill เร่ง turn ดังนั้นถ้า ถ้าจะให้ เอ่อ ตัวน้องกบมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราต้องทำการ evo ก่อนเนาะ ก็คือ evo ปุ๊บเราก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องอัพ skill อะไรทั้งนั้นเนาะสำหรับน้องกบ ถ้าแบบแค่จะเอามาลงดันเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมาดู นี่ครับ skill มันก็จริงๆก็อัพไม่ยากหรอกแต่ว่าผมว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ เพราะว่าหน้าที่หลักก็คือ นี่ Rising their move bar by สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเร่งแถบ turn สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ส่วนถ้าสมมุติเราอัพเพิ่มมันก็จะได้เป็นอะไรได้เป็นแบบ damage อะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆผมว่ามันก็มันก็ดีแหละว่าถ้า ถ้ายังหาไม่ได้ก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรครับ ส่วน skill สามเป็น skill damage นั่นแหละก็คือปาห่วงไปแล้วก็ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะทำให้ติดการกลายสภาพ แล้วก็ถ้าเมื่อเมื่อติดการกลายสภาพปุ๊บเราจะใช้ท่าสองโดยอัตโนมัติ แต่ว่า มันค่อนข้างติดยากแหละ เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เนาะเดี๋ยวเราไป เออลืมแนะนำมิตามะเดี๋ยวขอแนะนำมิตามะหน่อยนะครับ
今度はどんな物語なのかい？
สำหรับตัวน้องกบ น้องกบนะครับ มิตามะใส่เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นความเร็ว เนาะคือหามิตามะบวกยังไงก็ได้ครับ ให้ speed มันลงไปสูงสุดอะเออ เนาะ อันนี้ผมยังไม่ค่อยมี speed เยอะเลยอะ บวกไม่เต็มครับ บวกแค่ได้แค่ร้อยสิบห้าเอง คนโหดๆเขาแบบบวกกันร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่า กบ นั้นมีความสำคัญอย่างไร เอาดันเดิม ดันเดิม มันดันสายฟ้าดีกว่า นะครับ ปึ๊บ ก็ เนาะเดี๋ยวผมไม่ลองไม่เอากบมา เอาเป็น ตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกัน speed ช้าๆนะครับ หน้าที่ของมันอย่างที่ผมบอกนะครับ คือเร่ง turn เนาะเร่งแถบ turn เห็นไหมครับ โอ้แป๊บนึง กราบขอไป ลงลงชั้นผิด <laughs> ไปลงเลเวลหนึ่งเฉยเลย นี่ต้องดูเลเวลสิบนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวเร่ง turn นะ
死しても途絶えることは。
เราไม่มีตัวเร็วนะ คือของผมมันตัวอื่นมันดัน speed เยอะด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเล่นไปก่อน
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。
นี่นะครับ เออ จริงๆดูตรงนี้ก็ได้ ก็คือผมไม่มีตัวเร่ง turn ใช่ไหมครับ จะเห็นไหมครับ แถบ turn ของ monster เนี่ย เนี่ย มอนเริ่มก่อนแล้วมอนก็ตีเราก่อนรัวๆเลย ถ้าตัวเราไม่แข็งอะตายนะ เห็นไหมครับ ตีแรงอยู่ เนี่ยกว่าตัว damage เราจะมา ก็คือเกือบตายแล้วอะ <laughs> ถ้าเป็นพวก PVP อะไรอย่างเงี้ย เราโดนเขาตบตายตั้งแต่ turn แรกแล้วนะครับ ถ้า speed เราไม่เร็วพอเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้แล้วผมจะเอาน้องกบมานะ
愛
ปึ๊บ น้องกบ
御曹。
รอบก่อนนะครับ จำได้เนาะว่ากว่าทามาโมะผมจะได้ตี ตัว damage กว่าผมจะได้ตีเนาะ นี่รอบนี้ถ้าผมมีกบ ปุ๊บผมใช้เร่ง turn ฟึบ เห็นไหมครับ ดูแถบ turn ด้านข้าง ตอนนี้แหละตัว damage เรานำอีกฝั่งหมดละ ก็คือเราได้เปิดก่อนแน่นอนอะ เราได้ตีเขาก่อนแน่นอนสบายละ
お主を幸せにしてみせよう。呪怨のくさび。これでよし。
นี่ครับ สบายเห็นไหมครับ เลือดเราไม่ลดเลย เพราะว่าเราได้เปิดก่อน นั่นเองครับ นี่ก็คือความสำคัญของตัวที่มีความสามารถในการเร่ง turn ครับผม ก็คือจะทำให้เราได้เปิดก่อนเนาะ เปิดก่อนก็ตีก่อน ศัตรูก็ตายก่อน นั่นเองนะครับผม เนาะ มีอะไรอีกไหมที่ตกหล่นไป skill ครบแล้ว ใช้ยังไงก็ครบแล้ว มิตามาก็ครบแล้ว ครับผม งั้นก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว skill skill ของน้องกบเนาะ ไว้เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ